มาฝึกมาช่วย ถือว่าเป็นการช่วยประเทศชาตินะครับ
กอ.รมน.จังหวัดตราดจัดอบรมโครงการไทยอาสาป้องกันชาติเพื่อความมั่นคง รุ่นที่ 1/2565 นาวาเอกอิทธิพล เพชรราม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดฝ่ายทหาร พร้อมด้วย กำลังพลกอ.รมน.จังหวัดตราด จัดฝึกอบรมหลักสูตรการเสริมสร้างเครือข่าย และจัดทำแผนปฏิบัติการต่างๆ ของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1-4 กอ.รมน.ไทยอาสาป้องกันชาติเพื่อความมั่นคง รุ่นที่ 1/2565 ของกอ.รมน.จังหวัดตราด ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ศูนย์ประสานงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราด อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจากตำบลต่างๆ จำนวน 6 ตำบล รวม 24 คน รูปแบบการดำเนินการประกอบด้วย การบรรยายกิจกรรมกลุ่ม การฝึกปฏิบัติ และการแถลงแผนปฏิบัติการ และมีการบรรยายพิเศษเพื่อจุดประกาย โดยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดฝ่ายทหาร บรรยายเรื่อง บทบาทหน้าที่กอ.รมน.จังหวัด บทบาททสปช.และทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง ร่วมกับวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น ศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ภัยคุกคามด้านความมั่นคงทุกรูปแบบของพื้นที่ในปัจจุบัน และร่วมกันจัดทำแผนทสปช.ในการนี้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ประสานงานเครือข่ายทสปช.ประจำตำบล และรับมอบเข็มสัญลักษณ์ เสื้อ หมวก และเกียรติบัตร สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
แบบนี้ขอบคุณครับ